โอ้โห เปิดมา โอ้โห อันนี้ก็ไม่ต้องแบบแนะนำอะไรเลยนะผมกิวก็ถือว่าอยู่กิวสาขาที่ตึงเหมือนกันนะผมกิวแฮกเกอร์ ใครที่สนใจเติมแพ็กเกจต่างๆในเกม LINE Rangers ในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมเป็นอย่างมาก เช่นแพ็กเกจ 988 Ruby จากราคาปกติ 1,990 บาท เหลือเพียงแค่ 1,350 บาท ก็สามารถไปเติมกันได้ที่เพจ In Black M เติมเกมได้เลย นอกจากนั้นยังรับเติมเกมมือถืออื่นๆ ไม่ว่าจะเป็นเกม RoV Free Fire ให้ส่วนลดสูงสุดถึง 30% หากใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description และใต้คอมเมนต์เลยนะครับผม ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกท่านด้วยนะผมยินดีต้อนรับสู่ช่องไอซันฟันนี่กับเกม LINE Rangers ด้วยนะผมสำหรับวันนี้ก็มาอยู่ที่หน้าต่าง ID ป้ายม่วงกับคลิปอยากส่องก็ต้องสุ่มนั่นเอง EP นี้เป็น EP ที่ 30 เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมโอ้โห บอกได้เลยว่าเดินทางกันมายาวนานเหมือนกันนะผมสำหรับคลิปอยากส่องก็ต้องสุ่มสำหรับใครที่อยากจะร่วมเล่นกิจกรรมสนุกๆแบบนี้ผมอย่าลืมแอด ID Line ผมมาได้นะผม ID isunfunny 001 ได้เลยนะผมบอกได้เลยว่าแค่แอด ID Line ก็สามารถร่วมเล่นกิจกรรมได้แล้ว อีกอย่างหนึ่งก็อย่าลืมคอมเมนต์ชื่อในเกม แล้วก็รีวิวในเกม มาด้านล่างคลิปนี้ด้วยนะผมเพื่อที่จะเอามาลุ้นในกงล้อ EP ถัดๆไปนั่นเอง ก็ประมาณนี้นะผมอ่ะก็สำหรับใครที่ต้องการเติมแพ็กเกจ Ruby ในราคาที่ถูกกว่าในเกมเป็นอย่างมาก ผมขอแนะนำเลยนะผมเพจ InBackM เติมเกมนะผมบอกได้เลยว่าแพ็ค 988 Ruby ขายเพียงแค่ 1,350 บาท หรือจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆ บอกได้เลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 30% กันเลยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมอ่ะสำหรับวันนี้จะมีใครอยู่ในกรงล้อบ้าง หรือว่าจะมีชื่อใครอยู่ในกรงล้อบ้าง เดี๋ยวเราพาไปดูกันเลยนะครับผมก็มาอยู่กันที่หน้าต่างกรงล้อเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมรอบนี้มีผู้เข้าร่วมทั้งหมด 18 ท่านนั่นเองบอกได้เลยว่าค่อนข้างที่เยอะมากๆครับผมเดี๋ยวก็มาประเดิมกันที่ทีมแรกกันเลยครับผมว่าจะลงไปที่ช่องสีไหนแล้วก็เป็นทีมของใครกันมาเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยครับผมว่าจะเป็นทีมของใครกันรอบนี้ เปิดมาทีมแรกครับผมก็เป็นทีมของคุณน่าจะอ่านว่าคุณบาจินะผมคุณบาจิเลเวล L12 นั่นเองเดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมให้กับคุณบาจิกันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมสำหรับทีมของคุณบาจิเดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมส่องเกียร์กับคุณบาจิกันเลยผมว่าเป็นยังไงกันบ้าง โอ้โหเปิดมาโอ้โหอันนี้ก็ไม่ต้องแบบแนะนำอะไรเลยผมกิวก็ถือว่าอยู่กิวสาขาที่ตึงเหมือนกันผมกิวแฮกเกอร์โอ้ชื่อไม่ค่อยโอเคสักเท่าไหร่นะผมสำหรับชื่อกิวแต่ทีมนี้บอกได้เลยว่าค่อนข้างที่เก่งมากๆดูการติดเกียร์ผม การติดเกียร์ส่วนใหญ่แล้วเขาจะเน้นไปทางเกียร์ประยุกต์มากกว่าแล้วก็เกียร์นะผมเท่าที่ผมเห็นได้ชัดก็จะเห็นไปทางด้านของเกียร์ประยุกต์เยอะเลยนะผมนี่สำหรับใครที่ต้องการติดเกียร์แบบอยากให้ทีมอยู่แบบลีกสูงๆสามารถติดเกียร์ตามทีมของคุณบาจิได้เลยนะผมบอกได้เลยว่าการติดเกียร์ถือว่าค่อนข้างที่เทพมากๆนะผมนี่ สำหรับ ID นี้นะผมที่ผมเห็นหลักๆก็คือแบบเกียร์ค่อนข้างที่เทพเรนเจอร์ถือว่าโอเคมากๆแล้วก็นี่โอ้โหบอกได้เลยว่ามีมูลลดน้ำหนักที่มีความสามารถหยุดเวลา5วิอีกนะผมบอกได้เลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่ตึงมือมากๆทีมนี้หยุดเวลาไปทั้งสิ้น4ตัวแล้วนะผมทีมนี้ถ้าได้ตัวของนาฬิกาปู่มาอีกผมบอกได้เลยว่าโอ้โห ไม่อยากจะสรรหาคำไหนมาพูดแล้วนะผม ID นี้ขาดแค่ตัวของนาฬิกาปู่กับตัวของแซลลี่พิชเชอร์นะผม ID นี้น่าจะไปยืนแถวๆลีกตำนานได้เลยนะผม ก็สำหรับ ID นี้การติดเกียร์โดยรวมเท่าที่ผมสังเกตไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนนะผมเนื่องจากว่าเขายืนอยู่ที่ลีก Master 2กันเลยเกียร์โดยรวมของเขาจะเป็นเกียร์ประยุกต์มากกว่าแล้วก็เกียร์ประยุกต์เขาจะประยุกต์เป็นเกียร์ช่องกลางเองเห็นได้ชัดนะผมว่าเกียร์ช่องกลางอย่างเช่นชุดฮาโลวีนผมแถวๆลีก Master 2ก็ยังใช้กันเยอะมากๆเนื่องจากว่าค่าเป็นค่ามาตรฐานนั่นเองสำหรับใครนะผมที่ต้องการเกียร์แบบดีๆผมแนะนำเป็นเกียร์ฮาโลวีนเลยนะผมบอกได้เลยว่าเกียร์ชิ้นนี้ใช้งานได้ดีมากๆ ID หลักของผมใช้ชุดแบบนี้6ชุดเลยนะผมบอกได้เลยว่ายังเป็นเกียร์ที่ใช้งานดีมากๆเดี๋ยวก็จะมีหลายคนสอบถามเข้ามาอีกว่าทำไมลูเดียสของเขาถึงไม่เลือกเป็นเกียร์หลบ skill ให้สำหรับตัวของลูเดียสผมตัวนี้มีค่าแฝงหลบที่ค่อนข้างที่สูงอยู่แล้วบวกกับตำแหน่งที่ยืนก็ยืนไกลอยู่แล้วเขาก็เลยไม่เน้นที่จะใช้เป็นเกียร์หลบ skill นั่นเองหลักๆตัวนี้มีแบบ buff สะท้อนในตัวอยู่แล้วผมเขาก็เลยเลือกที่จะติดเกียร์แบบนี้นี่นะผมบอกได้เลยว่าทีมนี้ทีมของคุณบาจินะผมค่อนข้างที่ตึงมือมากๆผมมองว่า ID นี้นะผมยืนมาร์ทหนึ่งได้แบบชิวๆเลยนะผมเดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวเรามาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปกันเลยนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันตะกี้บอกไปเลยนะผมว่าทีมของคุณบาจิค่อนข้างที่ตึงมือมากๆนะผมโอ้โหก็อยู่กันที่ลีก Master 2กันเลยนะผมค่อนข้างที่ตึงมือมากๆคนถัดไปเป็นทางด้านของโจโจ้นะผม ถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยจริงๆผมชื่อว่าคุณโจโจ้เลเวล U85 นั่นเองเดี๋ยวไปทำการส่องทีมส่องเกียร์กับคุณโจโจ้กันเลยนะครับผม ต้องขออภัยด้วยจริงๆนะผมสำหรับทีมของคุณโจโจ้นะผมผมหาไม่เจอจริงๆไม่รู้ว่าได้ add ID ไลน์ผมมาไหมสำหรับตรงนี้นะผมใครที่อยากร่วมเล่นกิจกรรมแบบนี้อย่าลืม add ID ไลน์ผมมาได้นะผม ID isunfunny 001ได้เลยเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะผมว่าจะมีรายชื่ออยู่ในกรงล้อไหมสำหรับใครที่ขอมาหลายรอบแล้วนะผมหรือว่าหลาย EP แล้วผมการันตีเลยนะผมว่ามีชื่ออยู่ในกรงล้อแน่นอนนะผมเดี๋ยวก็ไปทำการหมุนหาทีมถัดไปกันเลยนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันมาเดี๋ยวไปดูกันเลยนะผมว่ารอบนี้จะลงสีไหนแล้วก็เป็นทีมของใครกันรอบนี้จะลงเป็นสี ลงเป็นสีแดงผมก็ชื่อตามนี้เลย ID เกมนั่นเองสำหรับชื่อ ID ผมแล้วก็เลเวลอยู่ที่เลเวล U25 นั่นเองเดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมส่องเกียร์กับคุณ ID กันเลยนะครับผม ต้องขออภัยด้วยนะผมสำหรับทีมนี้เดี๋ยวก็ขออนุญาตหมุนหาทีมถัดไปกันเลยนะผมมาก็มาลุ้นกันต่อเลยนะผมสำหรับใครที่ไม่มีรายชื่อในกรงล้อหรือว่าใครที่ผมทำรายชื่อตกหล่นต้องขออภัยด้วยจริงๆนะผมและอีกอย่างหนึ่งสำหรับใครที่แบบสุ่มแล้วนะผมแต่หาเพื่อนไม่เจออันนี้ต้องขออภัยล่วงหน้าไว้ก่อนละกันนะผมสำหรับใครที่แบบอยากจะออกจริงๆก็อย่าลืมคอมเมนต์มาได้ใน EP นี้ได้เลยนะผมเดี๋ยวเรามาลุ้นกันต่อ EP หน้านั่นเองสำหรับทีมถัดไปเป็นทีมของคุณเต๋านะผมเลเวล L37 นั่นเองเดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมส่องเกียร์กับคุณเต๋ากันเลยนะครับผม ก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณเต๋าเดี๋ยวเราไปทำการส่องทีมส่องเกียร์กันเลยนะผมว่าเป็นยังไงกันบ้างสำหรับทีมของคุณเต๋ายืนอยู่ที่ลีก Master 3กันเลยนะผมบอกได้เลยว่าเป็น ID ที่ค่อนข้างที่ตึงมือมากๆนะผมนี่ ก็จะเห็นได้ชัดเลยว่าผมว่าทีมนี้จะเล่นไปทางด้านของ combo ตัวหนืดนั่นเอง แล้วก็อีกทีมนึงก็จะมีทางด้านของหยุดเวลา 5 วิอีก 2 ตัวนะผมตัวหนืดก็ค่อนข้างที่เยอะเลยสำหรับทีมนี้ใส่ตัวกันบินด้วยนะผมตัวกันบินเลเวลเพียงแค่ 145สำหรับทีมโดยรวมไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนผมว่ายืนอยู่ที่แถวแถวลีก Master 3ได้ก็ถือว่าตึงมือมากๆแล้วนะผมอีกทั้งยังไม่พอเรนเจอร์9ดาวของเขา max ถึง 2 ตัวกันเลยนะผมและก็มีตัวของเลมด้วยโอ้โหเลมก็ใกล้จะ max แล้วนะผมตอนนี้บวก 3 แล้วนะผม P100ด้วยนะผมโอ้โห บอกเลยว่าคนนี้เอาสุดมากๆนะผมอ่ะก็เป็นตัวตึงแห่ง TikTok ด้วยนะผมสำหรับคุณเต๋านะผมอ่ะก็สำหรับการติดเกียร์ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนนะผมการติดเกียร์โดยรวมถือว่าโอเคมากๆแล้วก็ยืนลีกอยู่ค่อนข้างที่สูงเลยเกียร์ส่วนใหญ่นะผมสำหรับมือใหม่ที่ต้องการแนวทางการติดเกียร์ประยุกต์ผมขอแนะนำ ID คุณเต๋าเลยนะผมว่าการติดเกียร์ประยุกต์ของคุณเต๋าถือว่าโอเคมากๆนะผมสามารถมาดูกันได้ที่ทีม B ได้เลยนะผมนี่บอกได้เลยว่าเกียร์ประยุกต์ค่อนข้างที่เยอะแล้วก็ยืนลีกได้ค่อนข้างที่สูงมากๆนะผมสำหรับทีมนี้เดี๋ยวเราก็ไปทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็ทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันรอบนี้บอกได้เลยนะผมว่าแต่ละทีมในรอบนี้โอ้โหยืนแถวๆลีก Master กันค่อนข้างที่เยอะเลยเนื่องจากว่านะผม ตัวเกมได้ทำการปรับสมดุลทางด้านของโหมด PVP มานะผมโอ้โหบอกได้เลยว่าปรับค่อนข้างที่เยอะมากๆทีมถัดไปเป็นของทีมของคุณรัชนนท์นะผมเดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมให้กับคุณรัชนนท์กันเลยนะผมเลเวล U77 นั่นเองก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณรัชนนท์อีกอย่างหนึ่งที่ผมบอกไปข้างต้นตะกี้นะผมที่ผมบอกว่าโหมด PVP มีการปรับเขามีการปรับสมดุลทางด้านของโหมด PVP นะผมทำให้บอทเก่งขึ้นอันนี้ผมได้ไปทำการทดสอบแล้วนะผมข้อมูลตรงนี้ยังไม่มีใครแจ้งนะผมแต่เท่าที่ผมไปทดสอบผมรู้สึกว่าบอทในเกมตั้งรับค่อนข้างที่เก่งขึ้นมากๆนะผมไม่ว่าจะเป็นทีมที่มีเกียร์แบบประมาณไหนก็ช่างนะผมบอกได้เลยว่าบอทค่อนข้างที่เก่งมากๆนะผมเท่าที่ผมตีมาประมาณ10เกมผมปกติผมจะชนะแบบ no item แต่ปัจจุบันนี้ก็เริ่มที่จะใช้ไอเทมแล้วนะผมนี่เรามาดูกันที่ทีมของคุณรัชานนท์กันเลยนะผมว่าเป็นไงกันบ้างสำหรับทีมเท่าที่ผมเห็นก็เป็นเกียร์ที่ค่อนข้างที่โอเคเลยสำหรับตัวของมายากลเขายังไม่มีเกียร์ช่องกลางที่เป็นเกียร์รถแร่นะผมเขาก็เลยติดเป็นเกียร์ทางด้านของรองเท้านั่นเองโอ้โหมีเกียร์ใหม่ในรอบนี้ด้วยนะผมเขาก็เลือกที่จะติดให้กับตัวของอดูบิสนั่นเองสำหรับเกียร์ชิ้นนี้โอ้โหค่าโดยรวมถือว่าเป็นค่าที่ค่อนข้างที่โอเคเลยนะผมแต่ว่าค่าตรงนี้ไม่มีค่าทางด้านของรถแร่นั่นเองถ้าจะใช้จริงๆนะผมเกียร์ชิ้นนี้ผมมองว่าเลือก option เป็นทางด้านของลบ skill แล้วก็เลือกช่องกลางเป็นรองเท้าจะเป็นเกียร์ที่ดีมากๆเลยนี่โอ้โหทีมนี้จะเน้นใช้เป็นตัวชนผมตัวชนทีมนี้มี3ตัวอีกทีมนึงก็มีอีก4ตัวนะผมทีมนี้ก็ถือว่าเป็นตัวชนค่อนข้างที่เยอะมากๆเขาเลือกที่จะปั้นตัวของ Levi Max นะผมก็ถือว่าโอเคเหมือนกันสำหรับตัวนี้ ทีมของเขาถือว่าเป็นทีมที่ค่อนข้างที่โอเคแล้วนะผมส่วน combo ความสามารถตรงนี้ยังไม่เป็น combo ที่ตายตัวนะผมแต่หลักๆที่ผมเห็นก็จะเป็นมีเพิ่มแร่ด้วยแล้วก็จะมีหยุดเวลา5วิด้วยสำหรับทีมนี้ที่ขาดหลักๆก็จะเป็นตัวของแสงมืดแสงมืดที่เป็นตัวทางด้านของตัวเสริมทีมนะผมตัว buff อื่นๆนะผมไม่ว่าจะเป็นตัวของสเลซันลี่หรือว่าจะเป็นตัว damage อย่างเช่นตัวบาวล็อกพวกนี้ก็ต้องการเหมือนกันสำหรับ ID นี้นะผมก็หลักๆแล้วต้องการตัว damage แล้วก็ตัวป่วนนั่นเองทีมโดยรวมการติดเกียร์ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนเพราะว่าการติดเกียร์โดยรวมถือว่าโอเคมากๆแล้วนะผมก็เดี๋ยวเรามาทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผมเดี๋ยวก็มาทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันบอกได้เลยนะผมว่าทีมของคุณรัชนนท์ตะกี้ค่อนข้างที่ตึงมือมากๆนะผมโอ้โหการติดเกียร์ถือว่าเก่งมากๆเลยเดี๋ยวทีมถัดไปลงในช่องสีไหนสีนี้นะผมเป็นของคุณน่าจะอ่านว่าคุณสันติภพนะผมถ้าผมอ่านผิดต้องขออภัยด้วยจริงๆนะผมสามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะผมว่าอ่านว่าอะไรนะผมน่าจะอ่านว่าคุณสันติภพไหมสำหรับทีมนี้นะผมเลเวล U88 นั่นเองเดี๋ยวผมขออนุญาตไปส่องทีมให้กับคุณสันติกันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับคุณสันตินะผมทีมของคุณสันติเดี๋ยวเรามาทำการส่องทีมส่องเกียร์กันเลยว่าเป็นไงกันบ้างโอ้โหเลเวลอยู่ที่ U88 จริงด้วยนะผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าทีมป้องกันติดเกียร์แบบไหนแล้วก็ใช้ Ranger ประมาณไหนกันบ้างสำหรับทีมป้องกันเขาเลือกที่จะใช้เป็นตัวของนาฬิกาปู่แล้วก็การติดเกียร์ถือว่าโอเคเลยเนื่องจากว่าตัวของนาฬิกาปู่ก็ damage ถือว่าหวังผลได้นะผมอีกอย่างหนึ่งก็เป็นตัว9ดาว max ด้วยถือว่าการติดเกียร์ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนส่วนตัวของดาวินชีโอ้โหเขาติดเป็นปืน Planet Sniper ผมอันนี้อาจจะดึงประสิทธิภาพออกมาได้ไม่ค่อยเต็มที่ผมแนะนำเป็นเกียร์ไม้กวาดแล้วก็เกียร์ลองเกียร์ค้อนก็ได้ผมส่วนทางด้านของไม้คทาปล่อยตัวเร็วจะใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ไม่ว่ากันส่วนตัวของดุริยางค์การติดเกียร์แบบนี้แล้วก็ตัวของบราวน์ผมก็2ตัวนี้ผมแนะนำเป็น ไม้คทาช่องหน้าก็โอเคแล้วผมเกียร์ช่องกลางก็รองเท้าโอเคแล้วส่วนเกียร์ช่องท้ายผมอยากจะแนะนำเป็นเกียร์กระเป๋ามากกว่าเนื่องจากว่า2ตัวนี้เป็นตัวสายพลังนั่นเองยิ่ง2ตัวนี้ยืนนานเท่าไหร่ความสามารถในการตัดแร่ก็จะยิ่งนานเท่านั้นผมหลักๆแล้วความสามารถในการตัดแร่กับความสามารถตัวหนืดเขาจะเน้นเป็น Ranger ยืนนานผมไม่ใช่เน้นการปล่อยตัวก็ถือว่ามีผลแหละแต่ว่าถ้า Ranger เรายืนนานความสามารถก็จะติดดีขึ้นผมสำหรับทีมนี้ก็จะเน้นไปทางด้านของ combo เพิ่มแร่ 1,000 หน่วยกับตัดแร่นั่นเองแล้วก็มีตัวกันตัวบินเสริมด้วยตัวของอเมเลียติดเกียร์แบบนี้ไม่ว่ากันเนื่องจากว่ามีค่าแฝงนั่นเอง ตัวของซารี่สิงโตอันนี้เอามาใช้ เป็นตัวเสริมได้ผมไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนการติดเกียร์โดยรวมถือว่าโอเคมากๆแต่ผมติดปัญหาอยู่แค่3ตัวในทีมป้องกันนะผมก็จะเป็นตัวของบาวไฟตัวของมูนดุริยางแล้วก็ตัวของดาวินชีนั่นเอง3ตัวนี้เราปั้น max แล้วผมเราหวังพึ่งผลประโยชน์แล้วผมแนะนำเป็นเกียร์ดีๆให้เลยก็ได้ผมผมแนะนำเป็นเกียร์กระเป๋าก็ได้ถ้าไม่มีเกียร์ช่องท้ายดีๆผมส่วนตัวของดาวินชีถ้าจะเพิ่มระยะยืนถามว่าโอเคไหมมันก็โอเคนะผมแต่ว่าตัวของดาวินชีผมถึงแม้ว่าจะยืนจุดไกลสักแค่ไหนตัวนี้บอกได้เลยว่าเปราะบางค่อนข้างที่สูงมากๆผมโดน item หรือว่าโดนพายุก็ถือว่าตายง่ายแล้ว ถ้าจะใช้เป็นแนวทางประยุกต์ก็ใส่เป็นไม้คาถาก็ได้ หรือจะเน้นเป็นก๊อปปี้แล้วก็ยืนนานผมแนะนำเป็นไม้กวาดนะผมอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับทีมนี้ เดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผม ก็เดี๋ยวเราทำการหมุนหาทีมถัดไปกันเลย ว่าจะเป็นทีมของใครกันครับผมรอบนี้โอ้โหบอกได้เลยว่า แต่ละทีมค่อนข้างที่แบบมีการติดเกียร์ที่หลายแบบหลายทางนะผมแต่ว่าการติดเกียร์โดยรวมถือว่าโอเคเลยนะผมมาทีมถัดไปเป็นทีมของคุณ 2,000 นะครับผมอ่ะก็จะเป็น 200x นั่นเองเลเวล U48 ถึง U49 เดี๋ยวเราไปทำการหาทีมของคุณ 2,000x กันเลยนะครับผมก็เลื่อนมาเจอเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะผมสำหรับทีมของคุณ 2,000x หรือว่า 200x นั่นเองสำหรับทีมนี้จะเป็นยังไงกันบ้าง เปิดมาโอ้โหเกียร์กับเรนเจอร์ค่อนข้างที่โอเคเลย การติดเกียร์ไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนเนื่องจากว่าเกียร์ของเขาก็เป็นในทางประยุกต์นั่นเอง ส่วนอีกทีมหนึ่งอ่ะเขาเลือกที่จะใช้เกียร์ชิ้นนี้ติดให้กับตัวของไว้นั่นเอง แล้วก็เลือก option เสริมเป็นทางด้านของฟื้นฟูพลังชีวิตผมสำหรับเรนเจอร์ตัวนี้สามารถติดให้กับตัวของไว้ก็ได้ ถ้าไม่เอา option ที่แบบoption skill พัทผมก็สามารถเลือกติดให้ได้ แล้วก็เลือกเป็นพลังเวทอีกบอกเลยว่าโอเคมากๆผมอีกอย่างหนึ่งตัวของมูลหุยไลกาของเขาก็บวกไปที่ 15 แล้ว แล้วก็ติดเกียร์ได้โอเคมากๆ ทีม B อันนี้ผมไม่ติดขัดตรงไหนส่วนทีม A อันนี้ผมมองว่าก็ได้เหมือนกันสำหรับการติดเกียร์นะผมเขาเลือกที่จะติดเกียร์สุดยอดดาบให้กับตัวของเลม ถามว่าติดดีไหมก็ถือว่าดีเหมือนกัน แต่ถ้าเป็นส่วนตัวของผมผมจะแนะนำเป็นเกียร์ชิ้นนี้นะผมเกียร์สุดยอดดาบผมแนะนำเป็นเอามาติดให้กับตัวของอเมเลียจะดีกว่า เนื่องจากว่าตัวของอเมเลียถามว่าแบกทีมได้ไหมผมก็มองว่าแบกได้เนื่องจากว่าเราตีบวกบวกให้มันไป 3 ตัวแล้วผมอ่ะเราควรที่จะติดเกียร์ดีๆให้กับน้องเขานั่นเอง ส่วนเกียร์ชิ้นนี้เขาเลือก option เป็นอัปเกรดธาตุผมอยากแนะนำแบบนี้ผมว่าเกียร์อัปเกรดธาตุถามว่าดีไหมผมก็มองว่าดีแหละ แต่ส่วนตัวผมจะแนะนำเป็นเกียร์ลดแร่มากกว่า เนื่องจากว่าลีกแถวแถวเพชร3ผมไม่ค่อยแบบมีเรนเจอร์ที่แบบ เราแบบตีแรงหนักอะไรค่อนข้างที่แบบเราไม่ค่อยแบบจำเป็นสักเท่าไหร่ผมแนะนำเป็นเกียร์ลดแร่จะดีกว่า ส่วนตัวของน้องเลมการติดเกียร์แบบนี้ไม่ว่ากัน เพราะว่าเกียร์ของชุดของท่านไอถือว่าเป็นเกียร์ที่มาตรฐานอยู่แล้ว สามารถติดเกียร์กับหลายตัวได้เลย ส่วนตัวของน้องแรมอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะผมการติดเกียร์ตัวของรีวายก็โอเคเหมือนกันสเลดก็โอเคผมไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนเลยสำหรับการติดเกียร์แบบนี้ ถือว่าเป็นในแนวทางประยุกต์มากกว่านะผมสำหรับทีมนี้เกียร์สุดยอดดาบนะผมถามว่าติดให้กับตัวของเลมดีไหมอันนี้ผมบอกตรงๆเลยว่าติดดี แต่ว่าผมอยากให้เอาเป็น option cooldown เรนเจอร์เพิ่มนะผมเนื่องจากว่าตัวของแอมเลียก็ถือว่าเป็นตัวที่แบกทีมได้ ส่วนตัวของน้องน้องเลมผมอยากแนะนำเป็นเกียร์แบบช่องแบบสเลสซันลี่มากกว่า เนื่องจากว่าเรนเจอร์ตัวนี้ยืนใกล้นะผมแล้วก็ตัวนี้อาจจะโดน skill ค่อนข้างที่บ่อยมากๆนะผมถ้ายิ่งเราเจอตัวที่แบบเป็นตัว damage เจาะสายเฉพาะทางผมตัวนี้อาจจะยืนไม่ค่อยนาน ถึงแม้จะมีค่าแฝงแต่ตัวนี้เป็นธาตุน้ำผมย้ำว่าเป็นธาตุน้ำควรที่จะใส่เป็นเกียร์ต้าน skill เยอะๆนะผมจะดีกว่าแล้วก็หลบ skill บ้างก็ได้ ส่วนอีกทีมนึงไม่มีปัญหาติดขัดตรงไหนเนื่องจากว่าเอามาแค่ combo ความสามารถแล้วก็เอามาเป็นทางเสริมนั่นเอง ก็ประมาณนี้กันสำหรับทีมนี้ เดี๋ยวก็ไปทำการส่องทีมถัดไปกันเลยนะครับผม เดี๋ยวก็มาหมุนกันต่อที่ทีมถัดไปกันเลยนะผมว่าจะเป็นทีมของใครกันรอบนี้บอกได้เลยผมแต่ละทีมค่อนข้างที่เกียร์ได้แม่นยำมากๆผมแต่จะมีปัญหาตรงที่แบบจุดเล็กๆน้อยๆนะผมที่อาจจะส่งผลให้กับทีมโดยรวมนั่นเอง จุดตรงนี้สามารถนำไปทดสอบกันได้นะผมว่าจุดเล็กๆน้อยๆตรงนี้นะผมสามารถส่งผลทำให้ลีกเราดันขึ้นไปสูงหรือว่าต่ำได้เลยนะผมอ่ะทีมถัดไปเป็นทีมของคุณบาลอนนะผมเลเวล L27 นั่นเองเดี๋ยวก็ไปทำการส่งทีมให้กับคุณบาลอนกันเลยนะครับผมต้องขออภัยด้วยจริงๆนะผมสำหรับทีมของคุณบาลอนนะผมตอนนี้คือผมหาไม่เจอจริงๆ แล้วก็ถามว่าเอา ID เกมมาให้ผมผมสามารถส่งได้ไหมถ้าค้นหาได้นะผมแต่ไม่สามารถเพิ่มได้นั่นเองต้องขออภัยด้วยจริงๆนะผมสำหรับคลิปนี้นะผมใครที่ไม่ได้ออกหรือว่าใครที่มีรายชื่อแล้ว แต่ผมหาไม่เจอต้องขออภัยล่วงหน้าไปก่อนละกันสำหรับใครที่อยากจะร่วมเล่นกิจกรรมดีๆแบบนี้อีกก็อย่าลืม add ID isunfunny 001มาได้นะผมแล้วก็คอมเมนต์รีวิวในเกมกับชื่อในเกมมาได้ด้านล่างคลิปนี้ได้เลยนะผมอีกอย่างหนึ่งผมขอฝากไว้หน่อยละกันก็เป็นทางด้านของ InBackM เติมเกมนั่นเองสำหรับใครที่สนใจเติมแพ็กเกจ Ruby Lineager ในราคาที่ถูกกว่าในตัวเกมผมขอแนะนำเลยนะผมสำหรับแพ็ค988 Ruby ผมขายเพียงแค่ 1,350 บาท หรือจะเป็นแพ็กเกจอื่นๆต่างๆ บอกได้เลยว่าได้รับส่วนลดสูงสุดถึง 30% กันเลยสำหรับใครที่สนใจเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ให้ใต้ description แล้วก็ใต้คอมเมนต์เลยนะผมสำหรับคลิปนี้ก็ไว้ประมาณนี้ละกันสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่พลาดข่าวสารคลิปใหม่ๆจากช่องไอซันฟันนี่ด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ